สบายดีก่อน เอ่อมื้อนี้บ่าวมายึดรถเจ้าได้มื้อนี้ ให้ยึดอยู่บ่ ฮะ มายึดรถน้องเตี้ยก่อนโอ้ยให้ยึดอยู่บ่รถนี่ ฮะ <laughs> อ้าวว่าสิยิ้มมาจ้ะ <laughs> เออเฮ้ยบ่ได้สิได้ป้ายนะ
บ่จัก
บ่ได้ป้ายจักเทื่อนี่ยึดได้รถนี่มันเป็นรถเถื่อนได้บัดนี้นะบ่มีป้ายนี่เนาะแม่นบ่
ไข่
อยากได้มีกับใคร
โดย
อยากได้มีกับใครแซ่บบ่มีกับใคร
แซ่บ
เออบ่ได้จะต้ม
ทำไปกินแตะดนแหละ
บ่ได้กินแต่ลนแล้ว
โดย
เอาไปตู้จะบ่ได้ซื้อให้กินบ่ซะ
บ่บ่มีเงินซื้อ
โอ้ บ่บ่บ่มีเงินซื้อรถ
เงินใช้น้ำมันรถก็ยังบ่มีแหละ
เอ้า
ใช้ห้าสิบผู้
เงิน
แสนหนึ่งก็เต็มกระถาง
เงินใส่น้ำมันรถบ่มี
หึ
อ่าตะกี้ว่าอยากได้รถจ้ะ
ห้า
ตะกี้ตะกี้ว่าอยากได้รถบัดพอมีรถว่ามีน้ำมันใส่เอามาให้เอาว่าเอาเมื่อว่าจ้ะ
ว่า
อ่าน <laughs> นั่นฉันจะว่าได้ไหมนะ
<laughs>
<laughs> อืมโธ่มื้อนี้ก็แดดร้อนจัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าอ่าท้องฟ้านี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูแบบใกล้สิฮอด อ่า เดือนหยังก็เพิ่นว่านะเดือนหกเนาะ อ่าใกล้สิได้ลงไร่ลงนาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ่าตะเว็นก็เริ่ม บ่ายๆแล้วพี่น้องเอ้ยหกโมงยังอั่น อ่ายังเว้นอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะอ๋อโธ่ว่ะ เอามื้อนี้ก็เดินทางเข้ามา อ่าหาทางน้องเตี้ยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนั้น อ่าค่ำๆเอาว่าค่ำค่ำอยู่ได้เนาะบ่จิตเนาะ
เออโดยๆๆพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> สิว่าบ่ค่ำก็ค่ำอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีเด้ อเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย สิฮอดสี่โมงนี่ได้บ่แสนเอ้ย
<laughs> เออ
เพียงแต่ว่ามันมันแดดซื่อๆ
ยามนาช่วงช่วงใกล้สิลงนาน่ะหกโมงนี่ยังเห็นตะเว็นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หกโมงแลงนะ
ยังเว้น แม่นมาช่วงเกี่ยวข้าวนี่
หกโมงแลง
หกโมงนี่มืดแล้ว <laughs> ต่างกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ ก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มปรับเปลี่ยนใกล้สิเข้าอ่าฤดูอันน่ะไร่ฤดูนาเนาะ
<laughs> เออ เออเนาะขึ้นง้อจะบ่บ่จิตเจ้า
อ่ายังบ่ทันได้เซาเมื่อยหยัง
เนาะขึ้นง้อโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไวเดียวไวไวเลยพี่น้องเนาะอ่าไวซับบ่แม่นหยังดอกหนึ่งมาคันว่าฮอดยามนั้นมาก็
ง้อ <laughs> ยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเวียกงานเรา
มันก็แล่นทางนั้นทางนี้แน่เนาะ
อ่า แม่นๆเราสิได้ยาก
จักสิ เอ่อก็ยากก็แล่นเฮ็ด
แล่นเฮ็ดอยู่
อัน ก็แบ่งเวลาเอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะยากก็เฮ็ดจั่งใดอันฮอด <laughs> เวลาเลย
มันมัน แล้วไร่แล้วนาเด้เนาะบ่เนาะ
เอ่อจังว่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสู้ๆคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนา <laughs> แม่นแล้วว่าเจ้า
สู้อยู่สู้อยู่เนาะมันหากเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
อ่า หลังสุภาหน้า
บางบางมื้อมันก็ขาดขาดงานเรานำแหน่หั้นแหละ
เอ่อ หลังสุภาหน้าสู่ดินคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ร้อนกันปานใดก็อดเอาแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮาทางเฮาเดินทางมาหาทางน้องเตี้ยเพิ่น
มาหาน้องเตี้ย
อ่าแวะมาลิ้นทำน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อ่าว่าว่ามาลิ้นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
เพราะว่ามาแต่งานอ่า
มาแต่งานมาแต่มอบเงินสร้างน้องน้ำใสแน่แล้วก็เฮือนมีตู้พันแน่เนาะอ่าแล้วก็ไปหาลูกน้อยแน่หลายหม่องหลายบ่อนอยู่
แม่น
คือมื้อนี้น่ะมีเวียกทางนี้แล้วก็อ่าที่สำคัญก็คือน้องเตี้ยเนาะเฮากายบ่ได้ <laughs> บางมื้อก็กายอยู่กับมันค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไกลทางมาเนาะ
อ่าทางผ่านกายมาก็เอ้าอ่าคันมื้อใดว่าเฮาทางเฮาบ่พาวแน่ก็สิไปหาน้องเพิ่นก่อนเนาะคันมื้อใดพาวก็บ่ได้แวะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เอ้าอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปแวะดินน้ำน้องเพิ่นก่อนเด้อบ่จิเด้อ
อ่า โดย โดยโดยโดยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่แล้วนี่เนาะซื้อน้ำมะคุ่งมะพร้าวมาต้อนน้องเพิ่นเบิ่งสิไปกินแข่งกันกับน้องเตี้ยก่อนซื้อมาเพื่อกันอยู่เด้ออ่ากินแข่งกันกับน้องเตี้ยก่อนไผสิเบิดก่อนกัน <laughs> มันฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตน้องเตี้ยเฮาอยู่บ่มื้อนี้เนาะอ่ามื้อนี้มาน้องเตี้ยมาพี่อยู่นี่ล่ะยังมาพี่ดูอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นมาอยู่ใกล้รถพี่อ่ามื้อนี้อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยคือผู้งามแท้มื้อนี้สบายดีก่อน
สบายดี
อ่ามื้อนี้บ่าวมายึดรถเจ้าได้มื้อนี้ให้ยึดอยู่บ่ฮะมายึดรถน้องเตี้ยก่อนเอาอีล่ะใส่ไม้นี่ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ปาโตไผซื้อให้
หึ
ไผซื้อซื้อเสื้อให้นะ
เมียเจ้า
อ่าแม่นุ่นบ่
เลย
เออโดยโดยให้ยึดอยู่บ่รถนี่ฮะ <laughs> อ้าวว่าสิยิ้มมาจ้ะ <laughs> เออเฮ้ยบ่ได้สิได้ป้ายนะ
บ่จัก
บ่ได้ป้ายจักเทื่อนี่ยึดได้รถนี่มันเป็นรถเถื่อนได้บัดนี้นะบ่มีป้ายนี่เนาะแม่นบ่
เลย
เออ
แต่ของเอื้อยเรายังบ่ได้
ยังบ่ได้บ่ประมาณจักเดือนนี่ล่ะ
เลย ฮะ
ประมาณจักเดือน
ของเอื้อยนะ
ฮะ
ของเอื้อยนะ
ได้ป้ายแล้วจักเดือนจังสิได้
ก็สองเดือน
สองเดือนแม่นบ่
โอ้ย
เออโดยพี่น้องเนาะป้ายตัวตัวเลขเลยเด้เนาะสิได้ป้ายอันอ่าป้ายรถน้องเตี้ยสิเป็นเลขหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมบ่หยอกซื่อเด้อกินนี่เด้อบ่บ่หยอกเจ้าซื่อ <laughs> สิมาอยู่จังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยซื้อมาให้น้องๆเพิ่นแด่อ่ามาเอาพอให้น้องเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวดอกพี่น้องเอ้ยเนาะหยอกกันได้อยู่แล้วว่าฮะ
เลย
เด้อ บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะ
มื้ออื่นพุ่น
ว่าหยังมื้อนี้ล่ะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
เลย
ไปไปนั่งตั้งบ่ปะอ่าโธ่พี่น้องอากาศมันก็
เมื่อวานนี้ลุงเฮาว่าว่าวันศุกร์
ค่อนข้าง ไผ
ลุง
ลุงเจ้าเว้าว่ามันสุก
เลย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ได้มาอยู่ห่มพี่ได้พี่น้องเอ้ยอ่ามาก่อนเด้อหาแนวมาตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโธ่ มานั่งโอ้ลมกับน้องเตี้ยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เช็คเบิ่งไมค์ก่อนได้ ฮ่าโธ่ อากาศร้อนมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> เอ่อเบิ่งเบิ่งมานี่ไมค์ไมค์ก่อน
เดี๋ยวจะ
ยานบ่ ยานบ่
เสื้อมันยืด
อ่าตรงนี้ก็ได้ มันยืด
โดย
เออเนาะมันหนักมันหนักมากระเบิดโพดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโธ่ ไปทางใดมื้อนี้อีหล่ะอยู่อยู่เรือนบ่
มาจะไป โดย
บ่ได้ไปไส อยู่เรือนเนาะ
โดย
เออมีไผมาหาแหน่มื้อนี้ อ่ามีไผมาหาเลย
มีแต่มาซื้อนั่นเอื้อยละตีมาหา
เอ อ ไปกระบะน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้มีคนมาหาหลายบ่ บ่ตะกี้อันนี้ ตะ
ตะกี้
ตะกี้หลายบ่ตะกี้
ก็หลาย
ตะกี้หลายเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้เด้
<laughs>
เดี๋ยวนี้บ่มี
โดย
<laughs> คอยทางผู้ใดก็จะม้อย
โดย
<laughs> เอาไว้เยี่ยมเบิ่งอยู่ว่าเลินน่ะ
เยี่ยมอยู่สองมื้อ
เออสองมื้อ
โดย
เออเจ้าออกไปยังนำแน่ล่ะ
ออกไป เบิ่งดิน
เออ เอาเบิ่งดินบ่
โดย
นี่ว่าซื้อว่าซื้อนมมานี่ นมแล้วก็น้ำมะพร้าว
โดย
นมน้ำมะพร้าว
โดย
แล้วก็เอ่อน้ำมะพร้าว สามขวดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซื้อมาให้ทางน้องเตี้ยเห็นว่ามักกินน้ำมะพร้าวบ่
โดย
เอาเบิดนี่ของเจ้าเนาะ
เข้าใจเด้อ
โดยโดย อ่าเอาตัวนี้ก็แม่น
โดยเข้าใจ
อ่าบ่าวซื้อมาเพื่อตัวเองพร้อมขวดหนึ่ง
โดย
<laughs> มันร้อนเด้มันร้อนเราก็กินคือกันเด้เนาะ แซ่บบ่แบบนี้นะ
โดย
อ่าเบิ่งก่อน
แต่ว่าแบบนี้มีนวล
มีนวลบ่
โดย
นวลแบบใด
เป็นมิตรในในหั้นเดะ
อ่ากินแข่งกันบ่ กินแข่งกันมาพายุไว้ก่อน
<laughs> แล้วแต่เจ้า
<laughs> เธอเคยกินมันปุบปับบ่เดียวบ่ ฮะ
เด่นมีนวล
อ่าเฮ็ดจั่งใดก่อนก็สิกิน ฮะ
<laughs>
<laughs> เอ้าน้ำมะพร้าวซื่อเนาะไม่ใช่แนวอื่น ให้เขาว่าชนแก้วที่เขาเจ้าว่าหยังน่ะ ฮะ
<laughs>
เอาว่าชนแก้วที่เขาเจ้าว่าหยัง
บ่จัก
บ่จักเออบ่จักก็ดีแล้วเล็กน้อยอะเนาะ <laughs> เออ ฮักแพงกันเด้เบิ่งเบิ่งบัดนี้เบิ่งเบิ่งสิเอาขึ้นมา เออเคยมาฮักแพงกันบัดนี้น่ะแม่นแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> อ่าน้ำมะพร้าวสิเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยหยอกน้องเตี้ยเพิ่นเนาะ อืม ขวดมันน่ะเจ้าเก็บไว้อยู่บ่
เก็บไว้
เก็บไว้อยู่
โดย
เอาไว้ขายบ่
โดยมีแต่คนลักไป
เอ้าเนาะไผคือมาลักของกันไปบัดนี้
<laughs> หลาน หลานลัก
อ่ากินได้บัดนี้เนาะยุกเด้ยุกได้บัดนี้ กินได้กินกันมาอยู่กันกัน เออเด้อไป <laughs> อืม หวานเนาะ บ่ได้จักนี่ <laughs> มันต้องใช้ท่อเนาะน้องเตี้ยเนาะ
เลย
อันนี้มันกินแบบมันอยากมันอยากเฮียอะไรไปอยากย่อยเนาะ อ่าโต พอตัวแซ่บอีหลีนี่ อืม น้ำมะพร้าวไปหน่อยเนาะ ใช่นะเพื่อนเลยบ่น่ะ <laughs> หายใจว่าไงเลย ระวังปูจะด่าว่าเลย <laughs> ได้ปะ มักว่าแบบนี้ มัก อืม อ่าโธ่คำใหญ่ดี
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเข้ามาหาลุงเตี้ยเพิ่นตอนค่ำๆแลงๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ประตูจะเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่ได้หยังเราเจ็บขาหลัง
เจ็บหมักขลัง
เลย
เอ้าคือวางชั้นน่ะบัดนี้
ขาหลังหน่อยเดียว ทานโดยสิขวดมาทานมื้อวานนี้บ่ได้ขวด
ประตูเจ้าน่ะมีหมักขลังหน่วยเดียว
เลย
เอ้าคือวางชั้นนี่ล่ะ เอ้าคำใหญ่โพด <laughs> ระวังแค้นเด้ อืม
อืม
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม กินเบิดบ่เจ้ากะ
เบิด
ขวดเบิดขวดนี่ได้
เลย
ป๊าดโธ่เฮ้ยน้อยนี่ก็กินเบิดเอาอะไรกะ เออโตพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะ <laughs> พ่อจนมาเป็นพี่น้องเอ้ยน้องเตี้ย <laughs> โอ้ยจนหายใจจนถอนหายใจนี่
อืม
<laughs> แซ่บบ่ อยากกินอีกบ่
เลย
มาบ่ได้ซื้อซื้อซื้อมาอยู่นมน่ะแต่บ่ได้ซื้อมาเป็นแพ็คซื้อมาแบบเป็นกระเจ้าแช่เอาเด้
เลย
อืมซื้อมาต้อนเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย อืมคิดฮอดบ่าวอยู่บ่
เลย
คิดฮอดอยู่
เลย
เออบ่ได้มาแต่โดนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าสิโทรมีตู้บ่โทร
โทรหาบ่าวนะ
เลย
เออ โทรให้หยัง
อืม
ฮะโทรดินำนี้ อยู่ว่าก็โทรโทรดินนำกันได้แต่ว่า คันว่าบ่าวรับก็ถือว่าบ่าวว่างคันว่าบ่าวบ่รับก็ถือว่าบ่าวบ่ว่าง
เลย
<laughs> เออคันว่าโทรเทื่อหนึ่งบ่รับแหละถือว่ายังติดเวียกอยู่
เลย
เออโทร บ่บ่ต้องโทรนำเด้เนาะ <laughs> บางเทื่อถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่เด้เนาะเออก็บ่ได้รับหั้นน่ะถ้าบ่เห็นแล้วก็เออสิโทรกลับบัดนี้บ่ยากดอกอืมถ้าว่าบ่าวว่างหั้นน่ะ เนาะแม่นแล้วว่ะ
เลย
<laughs> อ่าแซ่บเนาะ
หน่อยเราเห็นแต่เด็กน้อยและเต็มเฮือนใจ
เด็กน้อย
โดย
เต็มเฮือน
โดย
มื้อไหนไหนล่ะ
ตอนเรามาบ้านตะกี้เด้ มาสงกรานต์เด้
อืมหลายบ่
หลายอยู่ ก็บ่เห็นจะออกจากจากเฮือนจักเทื่อ
เอ้าเทื่อว่าไปเวียกได้จ้ะ
อื้อเห็นแต่เกิบน้องกลออยู่
เอ้า อ่า มามาก็ว่ายังมานั่งบัดนี้คือปวดขาแท้ นั่งย่อๆที่มันก็โหเนาะ
อ้าวนั่ง
นั่งได้บ่ นั่งได้บ่โอ้มันก็เบิดกันอยู่บ่
เบิดนี่
เอาเด้อไหนเบิ่งอ่ะ อ๋อโตโห อืม <laughs> โอ้ยมันนั่งยากอีหลาย บ่มีตังนั่งเนาะ
โดย
ตังน้อยๆเด้
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
เออบ่ได้ปลูกแตงบ่นี่ล่ะให้มันในอันผักบ่าวซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะ
ในผักปลูกแล้ว
ใช้ปลูกอยู่ไส
ปลูกกินเบิดแล้ว
บ่าปลูกไว้แท้
ก็ปลูกแต่เฮิงล่ะ
แม่นแท้บ่ เออตอนที่ว่าบ่าวซื้อในอิหยังก็มาให้น่ะ อืมในหมัก ในหมักหมักถั่ว
เลย
อ่าหมักถั่วหมักหยังนั่นเด้
แม่งช่วยหยังนะ ตอนอยู่พุ่นนะ
และ เอ้ยหลายอย่างอยู่
ตอนอยู่พุ่น
หมักแตงพร้อมเด้ว่าซื้อมา หรือว่า
ของประตู
ของบ่ตูนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าของบ่ตูน บ่แม่นว่าซื้อมาน่ะเนาะ
อืม
ของบ่ตูน <laughs> โอ้ตู้เอาไปซื้อก็ไว้เด้เนาะ <laughs> ของบ่ตูนซื้อ
ไก่สะเอาล่ะ มักนอนเย็น
อืม อืมเจ้ารดน้ำมันบ่นี่น่ะ
บ่มันชุ่ม
บ่ได้รดบ่ อ่า มันชุ่มเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ ลุ่มเข้าไปหันเบิด
อืมเจ้าบ่อยากไปอยู่ที่ใหม่เจ้าบ่ คือบ่ไปล่ะ
บ่มีบ่มีน้ำ
ถ้ามีน้ำเด้จ้ะ
มีน้ำมีเฮือนพู้นแหล้ว
มีน้ำมีเรือนพู้
เลยเอมูวันละได้แหละ
ถ้ามีน้ำ อ
จนืสิแล้วแหละ
ม เจ้าเห็นบ่เรือนเราน่ะ
เห็นสองชั้น
งามบ่ งามบ่
ทั้งเทิงไม้ทั้งลุมบล็อก
เจ้ามักบ่ไปน่ะ
เลย
เอาบ่ไปน่ะ
เลย
<laughs>
เพื่อนแต่ตู้ซิด ซื้อให้ ซื้อพนักข้างๆดินเนาะนะ ลังบักใหญ่นึง
ได้แล้วบ่ ใหญ่เนาะน่ะเนาะ
เลย
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีน่ะเนาะ
เลย
<laughs> เออใหญ่แรงตัวน่ะพี่น้องเนาะแต่ส่ำเรือนน้องหมู่นี่โอเคเนาะ
เฮ็ดสองสามมื้อแล้ว
เอองามบัดเนาะ
เลย
งามอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเรือนน้องหมู่เพิ่นก็ ทางเบาเสียงเนาะเป็นผู้ รับผิดชอบอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็
เราก็เห็นอยู่
เห็นเห็นเรือนน้องหมู่นั่นนะ
เลย
อ่าจะเห็นนะจ๊ะเห็นไปเบิ่งไปเบิ่งเลยแม่นบ่
เลย
อ่า
ก็ว่าเราตัดผม
ไผ
ยัง
เออตัดผม
หัวโล้น
<laughs> บ่แม่นตัดทรงนั่นซื่อเด้อนี่ทรงเปิดข้างนี่ เปิดข้างซื่อ บ่ได้ตัดผมตัดหยังบ่ได้ตัดแบบ บ่ได้ตัดแบบว่านั่นดอกแล้วมีเห่าเด้อ
แม่นบ่
เจ้าได้จ้ะมีเห่าบ่
ฮะ
เดี๋ยวจะมีเห่านะ มันชะได้บ่เนาะ
เลย
เออไปป้าไว้ อาทิตย์หนึงยังบ่ชะเทื่อมันก็มีแล้วเห่า
บอกกับหมูนี่ เอาออกเบิดแล้วเฮานะแต่ว่า บ่มียาสระหัวสระหมูน่ะ
อื
แล้วบัดนี้ปะไว้ประมาณเดือนหนึงนี่แหละหัว
ม
เฮาเต็มหัว
อื
คือเก่ามีแต่ไข่รีดเต็มอยู่เฮาบ่อยากใกล้อะเฮา
ม อืมมันสิโดดใช่บ่
บ่บ่โดดเอายันไข่รีดมันติด
อ่า มันติดแต่มันสิไข่ลามไปเลยเลยเนาะ
เลย
<laughs> อ่าแล้วก็เข้าโรงเรียนเด็กน้อยเข้าโรงเรียนนำกันพี่น้องเนาะ อ่ามีโฮมมีเห่าว่าซั่น
ปสองอะมีเฮา
อืม
มีเฮาแหละสี่คนบ่
บ่
เนาะ
อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ห้องเฮาบ่มีเฮาจักคน
บ่ บ่เนาะก็สระผมมาแล้วเนาะมันสระผมมันจังบ่มี
เลย
อืม <laughs>
มื้อหนึ่งสระสองเทื่อ
มีเห่านะโอ้ยแต่บ่ตัดตัดโดดมาเลยจากโมงจากโมง
บ่
เป็นจังไดจ้ะ เป็นจังได
บ่อยากตัด
<laughs> อยากตัดบ่อยากตัดก็ว่าซะแหละเด้อ อาพี่น้องเอ้ย
ผมเฮาขาดเจ้าเก่าเจ้ากึมแล้วตัดออกเบิดตะกี้พี่เพียงพี่ผมเฮา
กินยาวบ่
ยาวพี่เพียงหลังเฮาพี่
เออ คือตัดหน่อยล่ะ
บ่จัก
เอ้าตัดผมเจ้านี้
เลย
เอ้า
น้อยพาไปตัด
เออ โอ้พี่น้องเนาะอยากพาน้องเตี้ยไปกินหมูกระทะเด้เนาะ เดี๋ยวมื้อใดสิสิได้รถใหญ่นะ
บ่จัก
<laughs> บ่จักอีกเด้อ เออเบิ่งอายุนี่ใกล้แล้วบ่นี่
บ่จัก
<laughs> บ่จัก <laughs> แต่ว่าอย่าว่าเบิ่งเบิ่งเป็นเนาะ
บ่เป็น
อยากได้ก็หาเงินซื้อเอาได้เนาะน้องเตี้ยเนาะ <laughs> ก็หยอกน้องเตี้ยมันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่าว่าจังซั่นจังซี้เด้อ
ดินบ่บุญก็อยู่ข้างๆ
ยินไผ
ดินบ่บุญ
ยินบ่บุญ
เลย
แม่นบ่มีบ่อีหล่ะ
เลย มี
เออเจ้า
ซื้อให้น้อง
เจ้าคือรู้
วาสนาลูกแล้วนี่
อืมแม่นบ่อีหล่ะ
แล้วก็น้องทิพย์
เออ
ซื้อนำกัน
โดย เบิ่งเงินก่อนเอาบ่เงินนี่
เอ้า
เอา
เลย
ให้เอาใบเดียวได้ <laughs> นี่ เบิ่งเอา
หาก็หาจาก
เอาเรื่องไหมเอาใบใบได้หลายกว่าหมู่เอา นี่
หืม
ใบได้หลายกว่าหมู่เลย
ไปนี่
เอาคือว่าใบนี้หลาย
ไปนี่ไปนี่ห้าสิบ
ใบนี้ได้จ้ะ
ฮะ
ใบนี้เด้
สิบพัน
สิบพัน ใบนี้เด้
สองพันกีบ
อืมประมาณกี่ เอาบ่ให้ห้าสิบพัน
เข้าใจเด้
โอ้ตัวนี้ว่าสิเอาไว้ซื้อน้ำกิน
เลย
สิบพัน
เลย
<laughs> <laughs> อืมมาเล่นน้ำมื้อนี้น่ะ
เฮาอยากได้เฮาอยากได้หมี่กับไข่
อยากได้มีกับไข่
โดย
อยากได้มีกับไข่แซ่บบ่มีกับไข่
แซ่บ
เออเวลาจะต้ม
เฮาไปกินแตะดนแหละ
บ่ได้กินแต่ลนแล้ว
โดย
เอาแม่ตู้ยังบ่ได้ซื้อให้กินบ่ซะ
บ่บ่มีเงินซื้อ
โอ้ บ่บ่บ่มีเงินซื้อรถ
เงินใช้น้ำมันรถก็ยังบ่มีแหละ
เอ้า
ใช้ห้าสิบพู้
เงิน
แสนหนึ่งก็เต็มกระถัง
เงินใส่น้ำมันรถบ่มี
หึ
อ่าตะกี้ว่าอยากได้รถจ้ะ
ห้า ฮะ
ตะกี้ตะกี้ว่าอยากได้รถบัดพอมีรถว่าบ่มีน้ำมันใส่เอามาให้เอาว่าเอาเมื่อบ่จ้ะ
ว่า
อ่าน <laughs> นั่นฉันจะเว้าได้แบบน่ะ
<laughs> เงินจ่ายมันก็ใช้น้ำมันรถ
<laughs> เอ้า คำว่าบ่บ่มีเงินใส่น้ำมันรถว่าว่าเอาเมื่อไหร่ ว่าเอาเมื่อไหร่
<laughs>
<laughs> มีแต่ต้องหาใช้ให้ได้แค่นั้นว่ะ เออถ้ามีแต่ต้องหาเงินใส่น้ำมันให้ได้
หายังน้อยหาเงินบ่เป็น
เออ เอากับประตูเจ้าหั่นแหล้วอ่า หาใช้กัน
ประตูหาบ่ได้มีแต่แม่ตู้
หาใช้กันแหละเนาะโอ้โทรศัพท์ว่าสิบ่ล่มบ่นี่
มันบ่ล่มดอก
อืมมันล่มแรงเด้ เราต้องหาให้ได้เพิ่นซื้อให้เราแล้วเด้
เลย
เออเล็กๆน้อยๆเราก็
เฮาน้อยเจ้าใหญ่
เอากับประตูเจ้าแหล้วหา
ประตูเจ้าเจ้ามาขลังเราไปบ่ได้นี่น่ะ
อ่า อ่า เนาะได้ซะบัดนี้
แน่นอนนี่กูเถื่อ
อา เนาะ
มีแต่แม่ตู้แหละไป
อืม
ทานนี่ก็แม่ตู้จูด คนเดียว
<laughs> บ่ โอ้ยเนาะ ข้อยเฮ็ดไปแหล้วใหญ่ไวอะเจ้าก็
บ่ใหญ่จักเทื่อจักเฮ็ดอันใดใหญ่น่ะ
<laughs> กินข้าวหลายๆเลย
กินหลายอยู่จนแน่นท้องประตูคุมกินน่ะ
ได้ เขาว่าหยังไอ้เต้ไว้หาผม
มีแหละ
มีแหละ เออ
ช่ำนี้เราให้กินน่ะปั่นหนึ่งน่ะ
เออ เบิดเลยบ่
สองมื้อ
อ่า บ่เบิด
โดย
เบิดบ่
มื้อนี้บ่ได้กินข้าว
บ่กินข้าวเป็นไดคือบ่กินข้าว
บ่บ่อยาก
บ่อยากกินข้าว
โดยประตูคุมกินน่ะ
พอกินบ่แซ่บจักได้หยังกินจ้ะมื้อนี้
บ่มี
มีแนวกิน
เลย
เอ่อ โดยโดย
ยังได้มีได้มีแบบน่ะแซ่บ
มีแบบนั้นบ่
โดย
กินหมี่กับไข่
โดย
เอาเงินมาสิว่าจะไปซื้อมาให้
บ่มีเงิน
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคแล้วว่าสิเมื่อป้าแล้วบัดนี้เด้อ
โดย
แม่มาเล่นนำ
โดย
เออดีใจบ่ว่ามาหานี่
ดีใจ
เออใครอยู่จ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่หึมีหยังบาดนี้
มันยึดจัด
โอ้ย เออโอ้ยหาเนาะอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฮ่าปวดขาเด้น้องเตี้ยน้องเตี้ยต้องมีตังค์ได้แบบนี้เนาะ
เลย เลยติ๊กมานี่
กระติกบ่ อื
เอาออกเลย
มพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยเนาะสิกลับบ้านน้องเตี้ยก่อนบัดนี้เด้ออีหล่าเด้อ
เลยขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวแสนที่ซื้อน้ำข้าวนุ่มเอาเงินให้หลานหาสิบ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวย เดินทางปลอดภัยให้ได้รถมีคิวเด้อสาธุ
โดยสาธุสิมาหาน้องเตี้ยเรื่อยๆบัดนี้พอได้อันคำอวยพรให้ได้ไง เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงเฮินเรามาหาตลอดแต่กี้
บ่
แต่เก่าๆขายหน่อไม้กับหมูหมูอยู่หนทาง
บ่ได้ขายบ่ใช่บ่ได้เจ้าว่า บ่ได้มีแนวขายบ่ใช่มื้อนี้น่ะ
บ่
เฮ็ดบดได้จ้ะ
เฮ็ดบดบ่มีมันเหี่ยวเบิดแล้ว
เฮ็ดบ่แล้ว เออ
ถ้าฝนตกอยู่บัดนี้สิไปหาเห็ดปวกมาขาย
เออๆถ้าฝนตกก่อนเนาะ
โดยสิไปหาเห็ดปวกมาขาย
โดย <laughs> มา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  เราสิกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะบักน้ำแข็งจะเอาไป
เออ เอาเอาเอาเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ
บาย
เก่งเก่งเด้อ
บาย
โดยเก่งเก่งเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อ เออ
ใครจำให้ผู้ยังว่าเขาเรียนหนังสือบ่มีเรียนใน
เออเรียนได้คือเก่าเนาะเออบ่เกี่ยวกับใครจะหังเนาะ <laughs> โดย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปกลับมาเยี่ยมมายามเนาะมาหาทางน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้เนาะไปมาลิ้นน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ ไปกลับมาหาทางน้องเพิ่นเยี่ยมยามถามไทยให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะโดนๆอ่าพบพ้อทางน้องเพิ่นเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ